GaoGame เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยาก เรามีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำบริการดีเติมง่าย แถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอน ต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้น เราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP เงื่อนไขพิเศษ แค่บอกมาจาก GaoGame รับส่วนลดทุกรายการกราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไขไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame มาพบกับเกม Slam Dunk กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะมาอัปเดตครับผมตัวละครที่จะเข้าไทยเป็นตัวต่อไปครับผม ช่วงนี้เข้ามาบ่อยเหลือเกินนะครับผมหลังจากที่มิยามาสึเข้าเลยนะครับผมไปดูกันได้เลยครับผมว่าตัวละครตัวนั้นคือตัวไหนครับผมคลิกไปเลยครับผมที่ผู้เล่นครับผมตำแหน่งที่เข้ามานะครับผมหลังจาก shooting guard เข้าแล้ว ตอนนี้จะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ครับผมไม่ต้องเดาเลยครับว่าเป็นตัวไหนไปดูกันเลยครับผมคลิกเบาๆที่เซนเตอร์นะจ๊ะ อ่านี่อะไรครับผมมาแล้วสีจางๆถูกบรรจุในตัวเกมของเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนั่นก็คือ Oda Tatsumasa นั่นเองครับผมตำแหน่งเซนเตอร์คู่ปรับความรักของสกุลของเรานะครับผมโอ้โห ดูแล้วก็น่าจะโดดเด่นไปทางบุกวงในครับผมอ่าตัวโอดะไม่ใช่แค่บุกวงในเก่งอย่างเดียวนะครับผมเขายังตั้งรับได้ดีอีกด้วยครับผมเพราะว่าเป็นเซนเตอร์เนาะโอเคหลังจากที่ผมรีวิวตัวละครโอดะพร้อมประวัติไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับผมอ่า คลิปที่แล้วเนี่ยผมพาไปดูสเต็ปเทพๆในการทำแต้มของโอดะครับผมวันนี้ก่อนที่มันจะเข้าไทยครับผมเห็นมันบุกแบบสุดยอดจริงๆครับผมผมจะพาไปดูเกมรับของโอดะบ้างนะครับผมอ่าจะได้ดูว่ามันครบเครื่องและแมตช์ที่ผมจะพาไปดูเป็นแมตช์การแข่งขันด้วยครับผมอยากจะรู้ว่ามันสักแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันมันๆของโอดะกันได้เลยครับผมก่อนจะไปดูการแข่งขันนั้นครับผมไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่นะครับ คูโรโกทอยช็อปรับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่นเกมซีรีส์ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสมและของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก แอดไลน์ มาดูการแข่งขันมันๆของโอดะกันได้เลยครับผมทีมของโอดะก็จะมีสกุลงิล่างสองครับผมมีโอดะแล้วก็เรียวตะฝั่งตรงข้ามก็จะมีฮานากาตะล่างสองมีมากิแล้วก็คิโยตะครับผมจับบอลไปแล้วครับผมโอ้โหเป็นฝั่งสกุลงิได้บอลส่งคืนไปที่สกุลงิเรียวตะส่งมาให้โอดะแล้วก็หมุนตัวชูดครับผมไม่ลงสกุลงิยัง rebound ได้ครับผมคืนไปให้โอดะคืนมาที่เรียวตะคืนมาที่โอดะหมุนตัว หลอกเข้าไปข้างในมาที่เรียวตะอีกรอบคือนี่โอดะครับผมมาที่เรียวตะให้สกุลเงชูดครับผมไม่ลงครับผมโอ้โหโอดะ rebound ได้ลูกแรกมาที่เรียวตะอีกรอบมาที่โอดะชูดโอ้โหโดนคิโยตะตบไปครับผมมากิหลอกชูดให้คิโยตะแล้วก็ทำไงครับผมส่งให้โอ้โหฮานาตะหลอกให้คิโยตะ dunk แต่ไม่ลงครับผมโอดะ rebound ได้ลูกที่สองแล้วครับผมมาที่เรียวตะอีกรอบคือมาที่โอดะแล้วก็โอ้โหหมุนตัวชูดแต่ไม่ลงครับผมโอดะ rebound ได้อีกรอบแล้วก็ให้สกุริงิ dunk เข้าไปอย่างสวยงามโอ้โหชูดเอง rebound เองนักเลงพอนะโอดะของเราก็ผมมากิได้บอลทำไงหลอกให้คิโยตะคิโยตะให้มากิอีกรอบหนึ่งหลอกให้คิโยตะคืนมาที่ทำไงฮานากาตะโอ้โหจะ air dunk ไม่ลงสกุริงิ rebound ได้ส่งให้เรียวตะคืนมาที่โอดะมาที่สกุริงิอีกรอบให้เรียวตะแล้วก็ส่งมาที่โอดะหมุนตัวชูดโอ้โหลงไปแล้วครับผมนำไป สี่ศูนย์ แล้วนะจ๊ะครับผมคิโยตะได้บอลครับผมส่งมาที่มากิมากิหลอกไม่หลอกครับผมส่งมาที่คิโยตะครับผมมาที่มากิอีกรอบแล้วก็ส่งให้คิโยตะถอยหลัง fade โอ้โหโดนรบกวนแต่ยังลงอยู่ครับผมตามมาแล้วสองต่อสี่ครับผมโอดะได้บอลครับผมเปิดบอลไปที่เรียวตะครับผมคือมาที่โอดะคือมาที่เรียวตะคือมาที่สกุงิมาที่โอดะอีกรอบแล้วก็แหวกเข้าไปข้างในไม่ลงโอ้โหโดนมากิฉกไปเลยครับผม มากิแหวกให้คิโยตะคืนมาที่ฮานากาตะมาที่เรียวมาที่มากิอีกรอบหนึ่งมากิหลอกให้ฮานากาตะโอ้โหอย่าลีอูเข้าไปเลยครับผมสี่สี่แล้วนะสกุงิได้บอลครับผมมาที่เรียวตะให้โอดะหมุนตัวแหวกเข้าไปข้างในให้โอ้โหโดนตัดบอลแต่เรียวตะยังเก็บบอลได้ครับผมมาที่มิยางิให้โอดะชูดโดนบล็อกอีกแล้วครับผมโอ้โหแต่โอ้โหว้าไปเอาบอลได้แล้วก็สกุริงิหมุนตัวชูดใหม่ลงโอดะ rebound ได้อีกแล้วนะครับผม มาที่โอดะอีกรอบให้สกุรางิครับผมสกุรางิให้เรียวตะมาที่เรียวตะอีกรอบให้โอดะหมุนตัวชูดอีกแล้วครับผมเรียบร้อยโอ้โหขนาดโดนรบกวนนะครับผมโอ้โหเป็นตัวที่ rebound ได้ดีพอๆกับสกุรางิเลยนะ rebound ได้ตลอดเลยครับผมโอดะของเราไปดูที่ไงฮานากาตะครับผมให้มากิอีกรอบมากิหลอกให้อืฮิโยตะ dunk เร็วเข้าไปครับผมบล็อกไม่ทันสกุริของเรานะหกต่อหกครับผมส่งมาที่ยังไงโอ้โหโดนตัดบอลแต่ไปเอาบอลได้แล้วก็เก็บบอล dunk เองเลยครับผมสกุริของเราครับผมนำไปอีกแล้วแปดต่อหกครับผมมากิได้บอลแหวกให้ฮิโยตะมาที่มากิอีกรอบหนึ่งมากิแหวกอีกแล้วให้ฮานากาตะหลอกให้ฮิโยตะโอ้โห dunk เข้าไปสวยงามครับผมโอ้โห combo อันนี้อะไรกันครับผมสุดจริงๆมาดูกันครับผมโอดะได้บอลแล้วให้มีอย่างงี้ไม่งี้คืนมาที่โอดะแล้วก็ ulti เลยครับผมโอ้โหโดน ulti มากิซ้อนเข้าไปตบสปิลเลยครับผมแล้วก็เก็บบอลมาที่คิโยตะจะ dunk แต่โดนบล็อกครับผมสกุริไปเอาบอลได้มาที่มิยางิหลอกให้สกุรางิมาที่โอดะอีกรอบมึงแหวกเข้าไปข้างในให้มิยางิหลอกให้สกุรางิชูดด้านข้างครับผมไม่ลงแต่ rebound ได้อีกแล้วราชา rebound แท้ๆโอดะของเราแล้วก็ส่งให้สกุรางิชูดเข้าไปครับผมโอ้โห rebound ดีจริงๆนะนึกว่าจะเป็นแค่ตัวทำคะแนนนะครับผม รับก็เยี่ยมจริงครับผมจังหวะนี้หลอกให้คิโยตะ layup จังหวะแรกเข้าไปครับผมโอ้โหสิบสิบแล้วนะครับผมหรือเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับผมซากุระงิส่งให้มิยางิมาที่โอดะอีกรอบคืนมาที่มิยางิมาที่มิยางิให้โอดะโอดะคืนให้มิยางิคืนกันไปกันมากับซากุระงิสองคนนะครับผมคืนกันไปกันมาครับผมโอ้ยไปแวบไปเอาบอลอีกแล้ว skill หนึ่งครับผมแล้วก็โอดะแวบไปเอาบอลอีกแล้วหลังจากที่ซากุระงิโดนบล็อกแล้วก็หุ่น หันหลังชูตเข้าไปอย่างสวยงาม ภาคเร็วเหลือเกินครับผมภาพมาไวเดี๋ยวจะไม่ทันครับดูกันต่อนะครับผมมากิได้บอลครับผมมากิเอาจังหวะแหวกให้ โดนบล็อกครับผมคิโยตะจะ dunk เร็วแล้วก็วิ่งไปบอลไม่ได้ครับผมโอ้โหมากิให้คิโยตะอีกแล้วให้ฮานากาตะส่งมาที่มากิมากิหลอกให้แล้วก็คิโยตะ dunk เข้าไป step เดิมนะครับผมมากิส่งฮานากาตะแล้วก็หลอกส่งให้คิโยตะ dunk เข้าไปสิบสองเท่าครับผมมาดูกันต่อสุกิให้ที่โอดะโอดะทำไงโอดะคืนมาที่เรียวตะคืนมาที่โอดะครับผมเรียวตะส่งมาที่โอดะอีกรอบแล้วก็โอ้โห layup หมุนตัวกลางอากาศเข้าไปสวยงามอีกแล้วครับผมสิบสี่ สิบสองครับผมมากิได้บอลแหวกให้ฮานากาตะครับผมทำไงคืนมาที่คิโยตะให้มากิมากิหลอกให้ฮานากาตะเปิด ulti เลยครับผมอุ้ย hook shoot สวยงามเหมือนกันครับผมบล็อกยากพอสมควรนะครับผมสิบสี่เท่าแล้วครับผมโอดะมาที่มิยางิมิยางิคืนมาที่โอดะคืนมาที่มิยางิอีกรอบคืนมาที่โอดะหมุนตัวชูตแล้วครับผมเรียบร้อย rebound ก็เยี่ยมยิงก็แม่นอีกต่างหากนะครับผม มาดูกันต่อครับผมมากิให้ครับผมคิโยตะส่งคืนให้มากิมากิส่งคืนให้คิโยตะมาที่ฮานากาตะแล้วก็มากิหลอกให้คิโยตะครับผมมาที่มากิอีกรอบหนึ่งหลอกขาหักแล้วก็ ulti โอ้โหโดนโอดาบล็อกไปครับผม สุดจริงๆโดนซ้อนครับผมสกุลงิครับ ต้องเผาเวลาทิ้งแล้วครับผมโอ้โหไปมุมแล้วครับผมเรียบร้อยเกมแรกคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองกันต่อเลยครับมาดูเกมที่สองกันต่อเลยครับผมอ่าทีมของโอดะก็จะมีครับผมโอดะครับผมมีมากิแล้วก็คิโยตะครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมีกอและมีสกุลงิล่างแรกก็มิยามาสึนั่นเองครับผมจำบอลครับผมเป็นสกรีได้บอลส่งมาที่กอแรกมาที่มิยามาสึชูดเลยครับผมไม่ลงครับผมโอดะ rebound ได้ลูกแรกเลยครับผมมากิได้บอลครับผมแหวกให้คิโยตะครับผมทำไงคิโยตะคิโยตะหลอกให้มากิมากิแหวกให้คิโยตะ dunk โดนบล็อกครับผมแต่โอดะแวบไปเอาบอลได้ครับผมแล้วก็หลอก layup สวยงามจังหวะนี้มากิของเรานะครับผมแต่ยกมือนะก่อนแรกครับผมก่อนแรกได้บอลครับผมส่งให้มิยามาสึมิยามาสึ step มาด้านซ้ายโอ้โหโดนบังไม่กล้าชูดครับผมส่งให้ก่อนแรกมาที่สกูรังเงสกูรังเงส่งให้มิยามาสึชูดเลยครับโดนรบกวนเล็กน้อยครับผมโอ้ยโอดา rebound ได้อีกแล้วนะครับผมลูกที่สองแล้วครับผมมากิได้บอลส่งมาที่ลิงปาลิงปาให้มากิมากิแหวกให้คิโยตะมาที่มากิอีกรอบหนึ่งแหวกให้คิโยตะโอ้ยจะ layup เลียนแบบมากิแต่โดนบล็อกครับผมจังหวะนี้กระโดดชูดเลยครับผมโอดา rebound ได้อีกแล้วครับลูกที่สามโอ้โห แล้วก็ส่งให้คิโยตะ dunk แต่ไม่ลงโอ้โหลูกที่สี่แล้วครับผมโอ้โห ส่งคืนที่คิโยตะมาที่มากิอีกรอบมากิแหวกให้คิโยตะครับผมมาที่มากิอีกรอบมากิแหวกให้คิโยตะแล้วก็ dunk โอ้โหโดนบล็อกแต่ไปเอาบอลได้ครับผมโอดะส่งมาที่มากิใช้ skill หนึ่งชูตแล้วครับผมไม่ลงครับผมโอ้โหกระโดดไปก่อนก่อนแรกได้ rebound ครั้งแรกครับผมแล้วก็ส่งให้มิยามาสึชูตไม่ลงครับผมสกิ rebound ได้ลูกแรกเช่นกันครับผมก็ส่งให้มิยามาสึชูตไปเลยครับผมไม่ลงโอ้โหโอดะ rebound ได้อีกแล้วครับผมโอ้โหสุดจริงๆครับผมส่งมาที่มากิมากิหลอกให้ทำไง step ถอยหลังชูตครับผมเรียบร้อยโอ้โห rebound ชนะสองตัวเลยครับผมทั้งกอและแล้วก็สกุลงินะเป็นตัว rebound ที่ดีจริงๆนะโอ้ยจังหวะนี้ rebound ได้อีกไหมไม่ได้ครับผมสกุลงิจัดไปครับผม rebound คืนมาได้แล้วก็ให้มิยามาสึ step ไปด้านซ้ายแล้วก็ชูตโดนบล็อกสิครับผมสกุลงิไปเอาบอลได้ยังไงชูตเลยครับผมโดนลูกโกรุนแรงสีแดงเถื่อนนะครับผมโอ้โหวิ่งไปเอาบอลโอ้โห step แว็บนี่มันสุดจริงๆนะโอดะแล้วก็เจอ ulti มากิเข้าไปอย่างสวยงามครับผมหกศูนย์แล้วนะครับผมโอ้โห วิ่งไว rebound ดีแถมมี skill วิ่งไปโฉบบอลอีกโอ้โหจังหวะนี้โดนมากิบล็อกไปครับผมเก็บไปเอาบอลได้ครับผมทำไงมากิหลอกหลอกหลอกส่งให้คิโยตะคืนมาที่มากิติดแต่ยังเอาบอลไปได้ครับผมมากิหลอกให้โอดะโอดะทำไงคืนมาที่มากิมากิหลอกอีกแล้วให้ ฮิตะจะ dunk โดนบล็อกไปครับผมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามได้บอลเข้ามาเยี่ยมสึหลอกให้ก่อนและหลอกชูแต่ไม่ลงโอ้โหแต่สกุล rebound ได้ครับผมให้มิยามาสึหลอกให้ไงแล้วก็มิยามาสึจะชูดไปไม่ชูดหลอกให้ก่อนแรกครับผมคือไม่ที่มิยามาสึชูดโดนบล็อกครับผมโอ้โหวิ่งไปเอาบอลเลยครับผมมากิของเรามากิเลี้ยงเลี้ยงดูจังหวะคือมาที่คิโยตะครับผมแล้วก็แหวกให้คิโยตะอีกรอบหนึ่งแล้วก็คือมาที่มากิแหวกอีกแล้วให้โอดะโอดะคือมาที่มากิอีกแล้วแล้วก็แหวกให้โอดะเปิด ulti แล้วครับผมโอ้โหป่าเด้อเข้าสิงนะครับผมท่านี้นะครับผม fadeaway เขาลอยนำไปแล้วแปดต่อศูนย์ครับผม ผลพวนต้องยกให้โอดะที่ rebound ได้แบบตลอดเลยนะจังหวะนี้ครับผมเป็นกอแรกที่เปิด ulti rebound ได้ส่งให้มิยามาสึเปิด ulti โดนบล็อกอีกแล้วครับผม แล้วก็ส่งให้มิยามาสึหลอกให้โอ้โหกอแรกจะ layup ครับผมแล้วก็โดนบล็อกไปครับผมแล้วตัดบอลได้หรือเปล่าไม่ครับผมแล้วก็ step มาด้านซ้ายครับผมชูตมิยามาสึแล้วก็โดนครับผมแอร์กลางอากาศของสกุลงิเข้าไปครับผมตามมาแล้วสองต่อแปดนะครับผมโอดะได้เปิดบอลส่งมาที่มากิมากิแหวกอีกแล้วให้โอดะครับผมโอดะส่งมาที่คิโยตะคือมาที่มากิมากิแหวกอีกแล้วครับผมให้คิโยตะคือมาที่มากิมากิแหวกอีกแล้วครับผมโอ้โหส่งไปให้กอและเฉยครับผมมีสึชูเลยครับผมแดงเถื่อนครับผมลูกนี้โอ้โหสกุลงิ rebound ได้ครับผมส่งให้ทำไมมิยามาสึชูดไปชูด โดนซ้อนโดยคิโยตะครับผมแล้วก็ไงแหวกแล้วก็ส่งให้คิโยตะคิโยตะส่งให้มากิแล้วครับผมคือมาที่แล้วก็โอ้โหคิโยตะเปิด ulti เลยครับผม ห่างไปอีกแล้วนะสิบต่อสองนะครับผมเหลือเวลาอีกสี่สิบวินาทีครับผมมีมาสื่อสเตปมาด้านซ้ายยังไงหล่อแล้วก็โดนบล็อกอีกแล้วครับผมโอ้โห แล้วก็ไปเก็บบอลได้สักนิดแล้วส่งให้ Miyamasu อีกรอบหนึ่งส่งให้ทำไงโอ้โหก็แล้วจะ layup ด้านข้างครับโดนโอดะบล็อกไปครับผมแล้วก็ทำไงแล้วก็หล่อให้โอดะแล้วโอดะอืมหลอกให้กอแลจะชูดครับผมพูดผิดนะครับผมชนะไปครับผมยอมแพ้ไปหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่สิหมด shot clock ครับผมโอ้โหพูดผิดเลยครับผมเห็นแดงๆแล้วก็โอ้โหจังหวะนี้เจอมากี่ครับผม step ไปด้านซ้ายเปิด ulti เลยครับผม ตกใจหมดแผงแดงๆครับผมแล้วก็โดนบล็อกอีกแล้วครับผมโอ้โหโอดาวิ่งไปเก็บบอลได้ครับผมส่งมาที่มากิมากิทำไงทำไงส่งแล้วก็มากิชูตธรรมดาไปเลยครับผมไม่ลงครับผมคิวตะได้บอลแล้วก็ส่งให้มากิชูตอีกรอบครับผมเรียบร้อยสิบห้าสองไปแล้วนะครับผม สุดจริงๆดูจังหวะสุดท้ายแล้วเปิด ulti ครับผมโอ้ยสี่ต่อสิบห้าคงไม่มีปัญหาแล้วครับผมสองวิครับผมฝั่งโอดะชนะไปอีกเช่นเคยครับผมไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับโอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปเลยครับผมกับการรีวิวครับผมไฮไลท์การแข่งขันน้ำมันของโอดะครับผมเห็นแล้วเลยแบบโอ้โห หมดยุคของเซนเตอร์เชื่องช้าจริงๆนะครับผม เจอเซนเตอร์ตัวใหม่อย่างโอดะที่วิ่งไวโฮกโฮเลยครับผมที่สำคัญเนี่ย rebound เก่งด้วยแล้วก็มี skill แว็กไปเอาบอลเหมือนที่โอซากิเลยนะโอ้โหผมว่ามันมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะจะเล่นแบบรับเต็มตัวหรือว่าจะเล่นบุกด้วยก็ได้เลยครับผมหลังจากที่ดูไฮไลท์เมื่อกี้แมตช์ที่สองครับผม rebound แข่งกับตัว rebound เก่งๆอย่างกอและแล้วก็สกุริงิได้แบบโอ้โหสูสีเลยนะต่อให้ สองหนึ่ง ก็ยัง rebound แบบรัวๆเลยครับผมใครจะเอามาเล่นสายรับนี่แบบโอ้โหสุดจริงๆครับผมผมชอบที่มันแบบวิ่งเร็วนี่แหละนี่ครับผมมันมันสามารถเติมเกมบุกได้แล้วก็วิ่งไปตั้งรับได้ครับผมมีอยู่จังหวะหนึ่งครับผมที่โอ้ชูตเองแล้ววิ่งไป rebound เองครับผมสุดจริงๆนะครับผมใครที่เล่นสายแบบโอ้โหเซนเตอร์สายวิ่งอย่างพวกเทสึยะอย่างสกุงิเนี่ย rebound กันกิ่งเนี่ยโอ้โหตัวนี้ไม่น่าพลาดเลยครับผมที่จะเข้าไทยเป็นตัวต่อไปนะครับผมส่วนวิธีการสุ่มเนี่ยเราค่อยไปดูตอนที่มันเข้าไทยแล้วนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปนะครับผมอ่ะอย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ GaoGame ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ